สวัสดีค่ะ วันนี้นะกลับมาพบกับอั้มที่ช่องอั้มรถมือสองมีนบุรีนะคะวันนี้อั้มพามาชมรถกระบะสี่ประตูเกียร์ออโต้ยกสูงสำหรับคันนี้นะเป็น Nissan Navara รุ่น สองจุดห้า อี แอล Black Edition นะปี สองพันสิบเก้า จดใช้งานในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ได้รถตัวท็อปนะสภาพสวยๆ การันตีโครงสร้างการันตีเครื่องยนต์เช่นเคยนะคะสำหรับราคาขายนะคันนี้อยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ลูกค้าที่กำลังมองหานะตัวรถกระบะสี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้อยากให้ชมรีวิวคันนี้กันนะ เดี๋ยวอัมพาไปชมนะในส่วนของตัวรถต่างๆเนี่ยนะคะจะเป็นรถการันตีโครงสร้างบอดี้นะเดิมๆทั้งคันนะแล้วก็ในส่วนของช่องไฟต่างๆ สนิทนะไม่มีอ้าไม่มีห่างนะในส่วนของไฟหน้าจะเป็นโปรเจคเตอร์มี Daytime Running ที่เป็นหลอด แอล อี ดี ในส่วนของด้านล่างนะคะจะมีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้ ตัวของชุดแต่ง Black Edition เดิมโรงงานทั้งหมดนะแถบสีส้มแบบนี้นะในส่วนของฝากระโปรงต่างๆเนี่ยก็ยังคงเป็นสติกเกอร์แรปเดิมโรงงาน รถสวยมากนะคันนี้เลขไมล์อยู่ประมาณแสนสองในส่วนของซุ้มล้อต่างๆเนี่ยยังคงเป็นชุดแต่งของโรงงานนะยังไม่ได้เปลี่ยนสภาพสวยล้อแม็กสีดำนะเป็นรุ่นของ Black Edition ล้อแม็กจะเป็นสีดำแบบนี้ แต่ตัวยางเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องเปลี่ยนนะเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่สภาพยางเนี่ยเสื่อมสภาพใช้งานไม่ได้นะเดี๋ยวเราเปลี่ยนให้ใหม่สี่เส้น ภายในซุ้มล้อนะคะสภาพเดิมๆนะยังไม่ได้ล้างนะยังไม่ได้ทำความสะอาดก็จะมีในส่วนของคราบสกปรกแบบนี้บ้างนะตัวยางเป็นยางคู่ตัวรถมาเดี๋ยวเราเปลี่ยนยางให้ใหม่นะตัวด้านข้างของตัวรถเนี่ยบันไดข้างต่างๆยังเป็นของเดิมโรงงานทั้งหมดนะบอดี้ไม่มีบุบไม่มียุบสีสวยนะสติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบถ้วน กระจกมองข้างนะมีเส้นไฟเลี้ยวที่เป็น แอล อี ดี แบบนี้กล้องสามร้อยหกสิบองศาคิ้วนะรีดน้ำขอบหน้าต่างเนี่ยแต่งด้วยโครเมียมแบบนี้มือจับเป็นสีเดียวกับตัวรถมีระบบ smart key นะกุญแจจะเป็นแบบนี้เป็นปุ่ม push start ด้านบนหลังคานะจะเป็นสติกเกอร์แรปดำเดิมโรงงานมาแบบนี้เสาอากาศจะเป็นครีบฉลามไม่มีรอยบุบรอยยุบไม่มีคราบสนิมหรือว่าสีที่ไม่ถลอกลอกล่อนนะนะคะก็รถเดิมๆไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำและก็ไม่เคยกลับสีแผงประตูด้านข้างต่างๆนะสภาพดีมากไม่มีริ้วรอยขีดข่วนให้เห็นนะตัววัสดุที่เป็นหนังบุนิ่มเนี่ยก็ยังอยู่ในสภาพดีเป็นหนังสีดำเดินตัดด้วยด้ายสีส้มนะ กระจกเป็นไฟฟ้าทั้งสี่บาน ปุ่มกดออโต้ฝั่งคนขับ เซ็นทรัลล็อก ล็อกกระจกนะ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า ตามซอกประตูต่างๆนะ หัวน็อตเดิมนะ ไม่มีรอยถอดรอยไข ตัวรอยทำสีไม่มีให้เห็นนะ แผ่นเพจเดิมอยู่ครบถ้วน ตัวรถสวยมาก หัวน็อตต่างๆเนี่ยจะไม่มีรอยประแจไข เห็นรอยสีมาร์กเดิมโรงงานชัดเจนแบบนี้นะคะ รถสภาพเดิมๆ ตัวเบาะนะสำหรับ Black Edition ก็จะเป็นเบาะหุ้มหนังสีดำเดินตัดด้วยด้ายสีส้มนะ ในส่วนของช่วงหลังกับช่วงที่นั่งเนี่ยจะเป็นตัวผ้าสีดำตัดกับสีส้มนะคะ เป็นลายสกอตแบบนี้ สภาพเบาะก็ถือว่าอยู่ในสภาพดีนะ เป็นเบาะหนังเดิมโรงงานแทบจะไม่มีรอยยับรอยย่นเลยนะ ในรุ่นของ สองจุดห้า อี แอล นะคะ จะเป็นตัวท็อปได้พวงมาลัยที่เป็น Multi Function มีระบบ Cruise Control มาแบบนี้นะ ตัวพวงมาลัยก็ยังคงเป็นหุ้มหนังสีดำเดินตัดด้วยด้ายสีส้ม สภาพสวยมากนะ หนังไม่มีรอยถลอกนะ พวงมาลัยเดิมโรงงานแบบนี้ เดี๋ยวอ้ำขึ้นไปสตาร์ทรถให้ชมกันนะคะ ในส่วนของตัวเลขไมล์นะ หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร หน้าจอนะ ตัวจอแสดงผลการขับขี่ หน้าจอค่อนข้างใหญ่ ตามคอนโซลต่างๆนะ อยู่ในสภาพดีมากนะ รถคันนี้ต้องถือว่าเข้ามาสภาพสวยมากนะ มีช่อง power outlet แบบนี้ ตัวคอนโซลไม่มีริ้วรอยขีดข่วนให้เห็นนะ ตัวของแผงประตูด้านข้างต่างๆเนี่ย ก็เดิมๆทั้งหมดนะ ในส่วนของเบาะทั้งหมดเนี่ย ตัวหนังแทบจะไม่มีรอยยับรอยย่นให้เห็นเลยนะ ได้รถกระบะเกียร์ออโต้สี่ประตูยกสูงแบบนี้นะ ผ่อนเริ่มต้นเดือนละประมาณ เก้าพัน กว่าๆ หน้าจอเดิมโรงงานนะ เป็นระบบสัมผัสแบบนี้ พวงมาลัยที่เป็น มัลติฟังก์ชันเนี่ยใช้งานได้ตามปกติ
บุรีฝั่งขาออกนะคะ ตอนนี้ใครที่เดินทางกันนะคะ อาจจะมีชะลอตัวช่วงบริเวณ
สามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะคะต่างๆได้หมด ตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา กล้องชัดมากนะ แล้วก็ได้ตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาที่อยู่ตรงจอกลางแบบนี้แล้วนะ เพราะว่าถ้าเป็น Black Edition รุ่นเก่าๆเนี่ย จอแสดงผลเนี่ยจะอยู่ที่กระจกมองหลังนะ รุ่นนี้จะได้กระจกมองหลังที่เป็นตัดแสงออโต้แบบนี้ด้วยนะ แล้วก็ตัวของกล้องเนี่ยจะอยู่บริเวณหน้าจอใหญ่แบบนี้แล้วนะ ใครที่มองหา รถเอาไว้ใช้งานเนี่ยนะคันนี้น่าสนใจมากๆนะสำหรับ Nissan Navara Black Edition คันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี ดีเซลนะ ได้รถตัวท็อปแบบนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยนะว่า คุ้มแค่ไหนนะสำหรับ สองจุดห้า อี แอล ออปชั่นครบแบบนี้นะ เป็นรถการันตีโครงสร้าง การันตีเครื่องยนต์ด้วยนะ แล้วก็ในส่วนของตัว กระจกหน้าต่างเนี่ยจะมีโลโก้นี้อยู่ครบทุกบานนะ เพราะว่ารถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำกระจกจะไม่มีการเปลี่ยน หัวน็อตตามซอกประตูทั้งหมดนะ เดิมๆ เห็นรอยสีมาร์กโรงงานชัดเจนนะ ไม่มีหัวน็อตถอดหรือว่าไขแม้แต่จุดเดียวเลย สำหรับในส่วนของด้านหลังเนี่ยมีช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลังให้ด้วยนะ ช่องวางแก้วน้ำจะอยู่บริเวณ ที่วางเท้านะ แต่ว่าสามารถพับเก็บได้นะ ตัวนี้สามารถพับเก็บได้แบบนี้ เบาะต่างๆ เป็นเบาะเดิมโรงงานทั้งหมดสภาพดีมากนะ ตัวเบาะไม่มีรอยยับรอยย่นหรือว่ารอยแตกรอยขาด ตัวไฟเบรกดวงที่สามจะอยู่ด้านบนหลังคาแบบนี้นะ แม็กไลเนอร์ค่อนข้างใหม่ ตัวสติกเกอร์ต่างๆเนี่ยเดิมโรงงานทั้งหมดนะ ไฟท้าย เป็นหลอดไส้ฮาโลเจนแบบนี้นะคะ สองจุดห้า อี แอล ตัวท็อปสุดนะ กล้องสองภาพขณะถอย แล้วก็ตัวกล้องยังเป็น สามร้อยหกสิบ องศา ตัวของ ท้ายเนี่ยนะคะ ไม่มีริ้วรอยขีดข่วนให้เห็นเลย สภาพสวยจริงๆนะสำหรับคันนี้ ไม่มีรอยสนิมให้เห็นด้วยนะ หัวน็อตต่างๆเนี่ยเดิมทุกจุด ไม่มีรอยถอดรอยไขนะคะ รถจะไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำ แล้วก็จมน้ำมาอย่างแน่นอนนะ เลขเครื่องเลขตัวถังตรงนะคะ เล่มไม่มีชำรุดสูญหาย ซื้อสดมีเล่มพร้อมโอน สำหรับรถของต้นยูสคานะ ก็เป็นรถการันตีโครงสร้าง การันตีเครื่องยนต์อยู่แล้วนะ ตัวนี้ สภาพสวย เป็นรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะ ที่วันนี้อยากเอามารีวิวให้ชมกันกับตัวรถที่เป็นรถเข้าใหม่ สภาพสวยขนาดนี้นะคะ ภายในห้องผู้โดยสารต่างๆเนี่ยก็สะอาดสะอ้านนะคะ ใส่พรมกระดุม ทั้งคันนะคะ สภาพดีมาก ตัวของ บอดี้ต่างๆเนี่ยไม่มีถอดไม่มีไขแม้แต่จุดเดียว ตัวสมาร์ทคีย์ทั้งซ้ายและขวาด้วยนะคะ ซอกประตูแบบนี้นะ หัวน็อตสีมาร์คชัดเจนนะ รถไม่มีรอยประแจไขแม้แต่จุดเดียว ได้ตัวรถ ที่น่าใช้งานมากๆนะสำหรับ Nissan Navara Black Edition ปี สองพันสิบเก้า จดใช้งานในปี สองพันยี่สิบเอ็ด สองจุดห้า อี แอล ตัวท็อปนะ ราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เดี๋ยวอัมพาชมในส่วนของห้องเครื่องแล้วก็ตัวโครงสร้างด้านหน้ากันนะคะ สำหรับนะในส่วนของโครงสร้างด้านหน้าฝากระโปรงเดิมโรงงานแบบนี้นะคะ สติกเกอร์มอก สติกเกอร์น้ำยาแอร์ โลโก้นิสสัน ที่ฝากระโปรง ตัวของหัวน็อตไม่มีรอยประแจไขนะนี้ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะรถมีคราบสกปรกอยู่บ้าง แก้มข้างต่างๆเนี่ยเดิมทั้งหมดนะ หัวน็อตไม่มีรอยประแจไขแบบนี้นะคะ ในส่วนของตัวฉนวนกันความร้อนที่ฝากระโปรงก็ยังอยู่ในสภาพดี แก้มข้างคันหน้าทั้งสองฝั่ง หัวน็อตไม่มีรอยประแจถอดหรือว่าไขแม้แต่จุดเดียวนะคะ เป็นสีเดิมทั้งหมด ห้องเครื่องก็สะอาดสะอ้านแห้งสะอาด นะไม่มี การดัดแปลงแก้ไขนะ รอยสีมาร์กเดิมโรงงานแบบนี้นะ ชัดเจน ตัวรถสภาพดีมาก เลขไมล์ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน กิโลเท่านั้นนะ ก็ถือว่าใช้งานมาไม่เยอะนะ รถ ปี สองพันสิบเก้า จดใช้งานในปี สองพันยี่สิบเอ็ด แบบนี้นะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่มองหานะตัวกระบะสี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้แบบนี้อยู่นะขอแนะนำนะเป็น Nissan Navara รุ่น สองจุดห้า อี แอล เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี ดีเซลนะคะ เป็นรถที่น่าใช้งานเพราะว่าได้ตัวรถที่เป็นเกียร์ออโต้ออปชั่นครบนะรถสี่ประตูยกสูงในราคาเพียงแค่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ผ่อนเริ่มต้นเดือนละประมาณ เก้าพัน กว่าๆลูกค้าท่านใดที่สนใจนะก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเข้ามาได้นะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด สี่ ศูนย์ แปด สอง หก ห้า นะเบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้นะลูกค้าที่อยากเข้ามาดูรถตัวจริงมาทดลองขับนะก็สามารถแอดไลน์มาขอ location กันได้นะคะอยู่ที่เต็นท์ต้นยูสคาร์ซอยเสรีไทย หกสิบสี่ มีนบุรีกรุงเทพนะคะเปิดทำการกันทุกวันนะเข้ามาดูรถตัวจริงมาทดลองขับได้นะแล้วก็ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดสามารถออกรถกับเราได้เช่นเดียวกันนะไม่สะดวกเดินทางเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้นะคะถึงบ้านแล้วก็มีบริการส่งมอบรถให้ถึงบ้านด้วยเช่นเดียวกันนะอยู่ไกลหรือว่าไม่สะดวกเดินทางจริงๆยังไงนะคะสามารถทักมาสอบถามมาคุยกันได้นะคะอยากดูรถผ่านวิดีโอคอลก็สามารถแอดไลน์มาได้นะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด สี่ ศูนย์ แปด สอง หก ห้า เช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะกดติดตามช่องอั้มรถมือสองมีนบุรีด้วยนะคะอั้มจะมารีวิวรถสวยๆนะรถเข้าใหม่แบบนี้ให้ทุกวันเลยนะเป็นรถคัดเกรดนะโครงสร้างเกรด A รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำอย่างแน่นอนนะคะ เลขเครื่องเลขตัวถังตรง เล่มไม่ชำรุดสูญหาย ซื้อสดมีเล่มพร้อมโอนทุกคันนะคะสำหรับเต็นท์ต้นยูสคาของเรานะคะ ก็การันตีโครงสร้างการันตีเครื่องยนต์ การันตีคุณภาพแบบนี้ทุกคันนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ